เห็นนะ ก็เลยแบบว่าคือ
ในน้ำมันอยู่กับน้ำเน่า
เนี่ยคือเขาว่ามันเป๋นตั๋วหยังก็ ก๋าวอกคือเครือ
หรือว่าตัก
เอาไปเพาะปังปุ้นแยก เพราะว่านั่นมีศึกษาเลี้ยงปลาดุก แรกๆ ก็เลยเอามาปล่อยครั้งแรก ทีนี้เอาไปเอามากะละมังมันฮ้อน ต๋อนเนี้ยคือมันบ่โตเท่าตี้ควรเนาะเจ้าเนาะ เพราะว่านึ่งฝนมันตก แล้วมันทำหื้อเรื่อยๆ เนาะ ตั๋วนี้ยังอยู่ประมาณ 15 วัน ตักก็ได้หลายสิบโลแล้วนะ ตักออก ตักออก ตี้จริงแล้วอะ เฮาอะ ถ้ามันหนาแล้วก็สีเข้มกว่านี้หน้อย ตรงเนี้ยเฮาจะตักได้ละ ถ้าเฮาไข่ผำเนี่ยมันดรอปลง ต๋อนนี้ก็เลยพักตั๋วนี้ไว้ก่อน หรือว่าทำคุกกี้ต้องใจ๊ผำสดเนาะ ก็จะเก็บตั๋วนี้ ก็จะเก็บในส่วนตี้หนาๆ เพราะตั๋วนี้มันเป๋นพืชมหัศจรรย์ คือประมาณ 1 คืนเนี่ยมันก็จะขยายตั๋วได้เร็ว เป๋นดอกๆ อย่างเงี้ยค่ะ เป๋นเบ้อๆ ทุกๆ สัก 5 วันหรือว่า 10 วัน มันขึ้นอยู่ตี้อากาศเลย ถ้าอากาศฮ้อน ฮ้อนเนี่ย 10 วันประมาณ 7 วันมันต้องเก็บได้เลย แล้วก็น้ำต้องนิ่ง เพราะว่าเจ้า ห้ามกระเทือนน้ำ ห้ามกระเทือนน้ำ ช่วงเนี้ยโตจ้ากับหน้าฝนเนี่ยเจ้า แล้วก็อากาศดิบเนาะ
เดี๋ยวนี้สามารถที่มันได้หรือว่าตักขึ้นมา
เอาไป เจ้า มันจะโต
อินทรีย์เนาะ
ใช่เจ้า แต่ทีเนี้ยด้วยความตี้สะอาดของเฮา เฮาเลี้ยงแบบเป๋นของอินทรีย์น้ำเข้าเนี่ย มันทำหื้อมีก๋านแบบเหมือนกับไปปรับบริบทของเปิ้นเนาะ หื้อมันปลอดภัยนะเจ้า
ปล่อยมันใหญ่กว่านี้หรือว่า
ทุกๆ 1 คืน ตี้แต๊มันเป๋นดอก ถ้าส่องในกล้องจุลทรรศน์แล้วมันจะเป๋นดอกอะค่ะ แล้วก็จะแตกแขนงทุกๆ คืน แต่ทีเนี้ยน้องเลี้ยงด้วยอินทรีย์เนาะเจ้า น้องจะเลี้ยงด้วยน้ำซาวข้าว น้ำข้าวเหนียว ใช่เจ้า เพราะว่าทำอันมันก็บ่สะอาดเนาะ น้องก็เลยบอกว่า
มันดูสะอาด
จับได้ค่ะ เอามือจับได้เจ้า สายพันธุ์ผำตี้ดีตี้สุดอะเจ้า เกษตรกรแล้วก็หมู่จาวบ้านนะเจ้า
แบ่งกั๋นไปล่ะ
เหมือนกับว่าแหล่งตี้เพาะพันธุ์ เสร็จแล้วปุ๊บ เปิ้นก็จะมาแยกสายพันธุ์เนาะ ถ้าเปิ้นเพาะเลี้ยงขยายเยอะๆ ต่อไป เปิ้นก็จะหื้อจาวบ้านมาเพาะเลี้ยงแบบจะเนี่ยค่ะ ทำเหมือนเป๋นอุตสาหกรรม
อันนี้เต้าเดียวกั๋นครับ อายุ
อันนี้ตั๋วนี้ได้ประมาณ เหมือนกับว่าถ้าเปิ้นได้สายพันธุ์ตี้ดีตี้สุด และมีโปรตีนสูงตี้สุด เพราะต๋อนเนี้ยเปิ้นเหมือนกับมาเพาะเลี้ยง และต่อไปเปิ้นก็จะหื้อกับเกษตรกรแล้วก็หมู่จาวบ้านนะเจ้า เลี้ยงเป๋นอินทรีย์ เพราะว่าต๋อนตี้ท่านผู้ตรวจกระทรวงเกษตรและสห ดีค่ะ ก็วันนี้พามาดูผำหรือว่าไข่ผำกรีนคาเวียร์นะคะ ที่นี่กลุ่มแปรรูปวิสาหกิจชุมชนแปรรูปบ้านโป่งเกลือ นิลา พะเยานะคะ เป็นเจ้าแรกในจังหวัดพะเยาที่มีการนำผำหรือว่าไข่ผำมาเพาะเลี้ยงเป็นอินทรีย์นะคะ เพาะเลี้ยงจากน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็มาแปรรูปเป็นทั้งปลานิลหยองสูตรผำ แล้วก็มีคุกกี้ไข่ผำด้วยค่ะ ราคาของปลานิลหยองผสมผำนะคะ ก็ซองหนึ่ง 80 กรัมก็ 120 บาทนะคะ ถ้าเป็นคุกกี้ก็ 180 กรัมอยู่ที่ 60 บาทค่ะ ผำนี้ก็ปกติเราขายสดกิโลละ 100 บาทนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อแล้วก็สั่งจำหน่ายได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0948619978 ค่ะ